สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวยเช่นเคยนะคะ พี่น้องค่ะสาวหวึ่งพารวย Channel เนาะหรือว่าน้องหวึ่งค่ะพี่น้องค่ะอ่าวันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางของหวยลาวในวันที่ห้าเมษาห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่มาแบ่งปันนะคะอ่าย้ำนะคะว่าเป็นแค่แนวทางนะคะพี่น้องค่ะคำเตือนตัวเลขเกิดจากการคำนวณเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางนะคะ แนวทางในวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะเด่น ตัวเด่นน้องหวึงนะคะพี่น้องค่ะ ตัวเนตัวเด่นก็สิมีสองกับเจ็ดเด้อจ้า สองกับเจ็ด มีสองกับเจ็ดอ่า สองก็จะมีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สองแปด สองเจ็ดส่วนเด่นเจ็ดนะคะ พี่น้องคะเด่นเจ็ด เด่นเจ็ดเด่นเจ็ดก็จะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดแปด เจ็ดสี่นะคะ พี่น้องค่ะ สองตัวนะคะ พี่น้องค่ะ อันนี้สองตัว สามตัวนะคะ อันนี้สองตัว อันนี้สามตัว มาดูสามตัวกันนะคะ ไม่รู้จะเข้าหรือไม่เข้านะคะ พี่น้องค่ะ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะพี่น้องเนาะ สามตัวที่น้องหวึงชอบนะคะ หกเจ็ดหนึ่ง มีหกเจ็ดหนึ่ง หกเจ็ดแปด อืม หกเจ็ดแปด เออเอาอะไรอีกเนาะ หกเจ็ดแปดนะคะพี่น้องค่ะ เจ็ดเจ็ดสามค่ะพี่น้อง อ่าใครที่ชอบว่าชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะพี่น้องค่ะเป็นแค่แนวทางนะคะพี่น้องค่ะ เป็นแค่แนวทางอ่าของวันที่ห้านะคะห้าวันที่ห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าจดไว้แคปไว้เด้อจ้ะเด้อ อ่าก่อนออกไปก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องหวึงด้วยนะคะพี่น้องค่ะ อ่าคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ